อะไรใช่ปะ
พี่รู้ทำไมเสียงมันเหมือนเมาๆอ่ะเสียงมันเหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
เมาเหรอไม่รู้ดิมันก็รู้มันบอกมันลงไปดกโซจูมาครึ่งขวดบอกเงี้ยบอกพี่อะแต่ว่ามันดูไม่เลือนนะมันอาจจะกึ่มๆแต่มันไม่เลือนนะพี่ดูอยู่เนาะไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วพี่ไปทำอะไรมาบ้างอ่ะ
ไอสัตว์วันเนี้ย
มีโส น้องต้องไปเจอของแอดา
มึงโอ้ย มึงขึ้นดิ ไอ้นายน้องมานี่ดิ เฮ้ยได้แล้วรู้ มึงฟังเสียงนะ เฮีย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  รถเป็นเฮียอะไรวะกูงงว่ะ
พี่เขาไม่ขับอ่ะ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ฮะพี่วันไหนวะ ให้เรียกกู
ไปไหนกันมา
อ้าว
หมอครับหายแล้วครับ
สัตว์
อ๋อ โอเคครับ
แล้วโจมาพี่ก็เป็นหมา
เจอกันครับพี่วันไป airdrop เปล่า
รู้อยู่น้องรู้อยู่รู้อยู่
ไปครับเจอกัน airdrop นะ
รู้อยู่รู้อยู่เงินสำคัญกว่าชีวิตทุกคน
ว่าไงคะ
หมอหายแล้วครับ หมอ
หมอจะมีหายแล้วครับ
โจ น้อง
เจอกันครับบ๊ายบาย
โจน้องเลิฟ
ไอพี่
มันเอ็งมาหาพี่หน่อยดิน้องนี้เนี่ย
เตียงนอกหายแล้วครับหมอ
เอ็งไปดอกไหมน้อง
ไปพี่ไป
เอ้ยเสียงเป็นอะไรไหมเหนื่อยๆวันนี้ปล้นไม่สำเร็จเหรอน้อง
น่าจะไป เออโดนจับสำเร็จแต่โดนจับ
เกิด อ๋อแต่ได้ใช่ปะแต่เมื่อกับส่วนของมึงก็หายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไร
<laughs> จับ เพื่อแก๊งได้อะไรใช่ปะ
พี่รู้ทำไมเสียงมันเหมือนเมาๆอ่ะเสียงมันเหมือนวันนั้นเลยอ่ะ
เมาเหรอไม่รู้ดิมันก็รู้มันบอกมันลงไปดกโซจูมาครึ่งขวดบอกเงี้ยบอกพี่อะแต่ว่ามันดูไม่เลือนนะมันอาจจะกึ่มๆแต่มันไม่เลือนนะพี่ดูอยู่เนาะไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วพี่ไปทำอะไรมาบ้างอ่ะ
พี่ทำอะไรพี่ก็ไปซ่อมรถพี่ไปขายรู้พารู้ไปเกมมาขายยาว่าไงไอสัตว์มีปล้นธนาคารแต่แม่งไล่กู3
หมอครับเตียงนอกหายแล้วครับ
คันรู้ว่าไงไอโจ
เออมีอุ้มคนแต่มันก็มาหน้าธนาคารหมดเลย
ไอเหี้ยมันป่าวะไอเหี้ยรวดอะแม่งเอาสุดจัดไอเหี้ย
มันไม่ได้คุยกับใครใช่ปะมันไม่ได้จีบใครใช่ปะ
ไม่มีไม่พี่จีบใครอยู่แล้วเองก็รู้อยู่พี่อ่ะพี่ดู
เฮ้ยผมไปแล้วพี่
ไอโจเองเชื่อใจพี่ไหมล่ะ
เชื่อครับ
เออคือสุดท้ายแล้วมันก็รักเองคนเดียวถูกไหม เออมันก็บอกพี่ตลอดอย่าไปคิดมากเว้ยน้องไม่มีอะไรหรอกเว้ยเชื่อใจพี่อยู่กับพี่พี่ดูแลอยู่แล้วเองก็รู้อยู่
อืม เธอ เดี๋ยวไปแล้วเนาะ
พี่เอาอยู่ถูกน้อง พี่เอาอยู่อยู่แล้ว น่าจะครับน้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ฮาคีมันสั่น
หมอครับเอาข้างนอกลงหน่อยครับ
อุ้ย อุ้ย ที่รักเข้าประเทศมาเอาของเธอ เอ้าไม่เขาจะรับเทียบไปด้วยไงเข้ามา ให้รู้มันเบิดรถไปเอง
หมอครับ
เฮ้ยเชี่ยหมอกูชี้จะเป็นตะคริวแล้วนี่ <coughs> โดดทำดีแล้วถูกปะ ไม่ผมก็ entertain คนดูไงผมก็อยากให้คนดูแบบเห็นขำๆมากผมรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วอะพวกมึงแยกแยะหน่อยแต่ว่าไอ้รู้มันก็รักโจคนเดียวมันก็แบบมีพูดเล่นขำๆบ้าง entertain ไง content กูสองคนบ้างไงถูกไหม เออมึงก็รู้อยู่แล้วมึงก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ฟิล์มกับไอ้มิกมันคุยกัน OC อยู่แล้ว <coughs> เฮ้ยโทษคนดู โทษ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 มันก็แบบทำนอยไปงั้นแหละอย่าอินให้มันมากน้องเฮีย รู้ ไอ้โจงอนเหรอ
ไม่รู้อ่ะนางแข็งใจ
มันไม่งอนหรอกมันก็
น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออมันก็แค่อาจจะมันอาจจะคิดถึงมึงหรือเปล่าแบบว่ามันติดคุกมันก็แบบแล้วเองไปโอบมันหรือยังที่มันติดคุกอ่ะ
แม่นางบอกว่านางหงุดหงิดตำรวจ
เออนั่นแหละนางเออมันอะไรมึงตำรวจเฉยๆแหละ
หนูน้องก็เลยไม่อยากกวน
นั่นแหละมันไม่
แม่นางหงุดหงิด
ฮะ
พี่โกนะแบบบ้าพี่โก
อะไรอ่ะ
คือ
ประเทศเป็นไอ้เหี้ยอะไรรถกูสกัดไปไม่ได้นี่ ต้องลงรถไม่ได้ไอ้รู้ว่าไง
แล้วครับลี ครับ
มันไปไม่ได้รถมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ย กูงุดงิดว่าขอบคุณ follow ใหม่ด้วยครับไม่ได้เนี่ยแหละพี่ช่างซ่อมเรืออยู่แล้วเออโกลียิงเองซ่อมเองมันบั๊กพี่ฉันสับรู้กับโจไอซีแต่มี <laughs> เว้ยดอนธวัชชัยเละ ไม่เละหรอกเดี๋ยวมันก็มันไอโจมัน เล่นไอซีไปโจไม่รู้อยู่แล้วคนดูมันถึงมันดูมันก็ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าโจมันก็รู้อยู่แล้วว่าผมเล่นกันขำๆไม่มีอะไรอยู่แล้ว สรุปแก๊งไหนโดนไม่รู้ครับ ไม่ได้ติดตามข่าวเลย ไม่รู้พี่ขึ้นไม่ได้เองลงก่อนดิ ในถึงเมืองกันเลย
เอาน้องลงน้องก็คือ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ว้าน้องกดลงแล้ว
อีเหี้ย จะได้ไปป้ายสัตว์วันเนี้ย
มีโส น้องต้องไปเจอของแอดา
มึงโอ้ย
น้องต้องไปเจอของแอดา
มึงขึ้นดิ ไอ้นายน้องมานี่ดิ เอ้ยได้แล้วรู้ มึงฟังเสียงนะ เฮีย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  รถเป็นเฮียอะไรวะกูงงว่ะ
พี่ก็ไม่ขับอ่ะเก็บรถให้น้องบอกมันพี่ก็
มันจะเก็บยังไงกูยังไปไม่ได้เลยรถกูขยับไม่ได้เนี่ยโอ้ มึงลงดิไปคันอื่นไอ้เฮียต่อไปนี่แหละ
เอา ของไม่ได้แต่พี่โกขึ้นแล้วขับไป
มึงลองขึ้นที่ขับได้มึงลองขึ้นที่ขับได้ไหมรู้
ขึ้นไม่ได้
ล่าสุด อ๋อตัวกูบัก
โอ้ยขวายเอ้ย
มึงขับมานี่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้รู้ไปแลนก่อนรู้
โอเค
ไม่รู้ขับไปช้าน้องไม่ต้องรีบ รู้ลิ้นเหลวว่าไม่รู้เหมือนกันครับน้อง
หยอกเล่น
ทำทรงเมานะไม่
ไม่ได้เมาไม่ได้เมาอันนี้พูดจริงพูดจริงสาระเลยไม่ได้เมาง่วงเฉย
และสรุปกินไหมแล้วสรุปกินไหม
คือแต่น้องไม่ได้เมาน้องมั่นใจอะเดี๋ยวน้องทำแต่ปกติอะ คือน้องไม่ได้เมาเห็นปะคือน้องแค่ง่วงเว้ยแล้วน้องก็แบบอยาก
เย็ด
active ตัวเองอะเข้าใจปะ
ขอเสียง boxing
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไอ้รู้ไอ้เหี้ยเหี้ย boxing ไหมล่ะไอ้สัตว์เมื่อกี้ปั๊มเลยไอ้เหี้ยอ๋อ
เอาปากใกล้มาอยู่ไงแล้วแบบว่าผมจะลงไอติม
อุ้ยนกหวีดนกหวีด นกหวีด เหี้ย
ไอ้ชมทีเดียวแล้วตู้ลี
นกหวีดบินนี่อ่ะ
ไม่แตก
มึงจะพยายามเลี้ยวนะพี่เบรกแตก
ไปไหนอะ
นี่รับทองกวาว
แล้วจะไปไงพี่โก มี3 คนนะเว้ย ไอ้กวางไปเป็นศพอย่างนั้นอะ
รถกูไปไม่ได้มึงก็รู้กูขับรถกูไม่ได้แหละมึงก็ไปกับกวาว
120 โลอะ
เออรถกูขับไม่ได้แล้ว
เอาไปกบอะไร
กูก็ขับไม่ได้กูก็ไม่รู้เนี่ยกูต้องเอารถมึงมีรถไหมรู้ รถอ่ะ
แต่น้องต้องไม่เผา
แล้วพาทั้งมือพารถก่อนไปพารถก่อน ที่เราแล้วเขาตัวเขาเบาเขาขับรถตัวเองไม่ได้เธอว่าไง โอ้ แค่รอก่อนเดี๋ยวเขามารับพารถก่อน
เฮ้ยใครอะ
ไอ้รู้มึงไอ้รู้มึงมันจะไม่ได้เจอของยาหรอบแล้วไอ้เหี้ย50แล้วไอ้สัตว์เร็วๆเลย เร็ว
ไม่เอาว่ะ
เหี้ยเดี๋ยวพี่วันดอล้างในงูแน่รถเก่ากูเหี้ย
ผ่านแล้วตื่นเลยตื่นเลยตอนนี้ตื่นเลยไอ้เหี้ยไอติมมาร้านนี่กลับมาแข่งปกเลย
เวอร์ไปถึงไอติมหมอแข็งฮะ
ควยมั้ง
เอา มึงจะด่าแล้วมึงจะด่าพี่ควยทำไม
ก็ต้องไอติมนี่ถามอะไรโง่ๆอีกอะ
เอา ไม่
อยากเล่น
ไอ้รู้แล้วเองแบบชอบแบบเอามึงจะขับให้ชนเพื่ออะไรวะ
เมฆมันแตก พี่โกรธแล้วพี่จะกลับยังไงอะพี่ขับรถไม่
เฮ้ยพี่ได้แล้วน้องได้แล้ว ไอ้รู้พารถเลยเอารถกูมี2 คันแล้วกลับมาได้ไงอะ คนดูกูเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้มึงรถไปจากไหนนี่ สมโพธเวทนัวไอ้เฮ้ยรถกูมาจากไหนอีกล่ะกูเพิ่งจะหนีไปเฮ้ย เทศมันเป็นเฮียอะไรวะกูงงว่ะคนดูไอ้เฮีย โอ้ยเหี้ยตรงจะแคสอีกเมื่อกี้ กระตุกซ้ายเฮีย โปไม่ใช่โปครับไม่ได้เสกรถ2 คันครับ มึงเห็นกูทำโปตอนไหนครับน้องไม่มีนะครับ นี่รถคุยคันหนึ่งอีกคนดูว่าไง กูไม่เห็นรถใครเลยอ่ะรถกูบั๊กหรออะไรไม่เห็นใครในกระดาษเลยอ่ะ คนดูรถผมบั๊กอ่ะ ที่รักได้ยินเขาไหมฮัลโหลเธอ
เขามากับพี่โฮมแล้วไปกับรู้เลย
ที่รักฟังเขารถเขาบั๊กเมื่อกี้เขาเบิกมาเขาไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้เขาขับไปที่แลนด์แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเธอแล้วเธอก็หายไปเมื่อกี้
อะไร ใช่หรอ ตมดิ
เขาตมน่าจะทันนะตมก่อน คนดูตมนึงไอ้เหี้ยทันปะวะ ทันแหละไอ้เหี้ยแป๊บเดียว มีวีอยู่ไอ้เหี้ยประเทศไม่เต็มใช่ปะ FiveM เน่ากูร้องไห้อะคนดูกูลง stream เลยถ้า FiveM เน่าอะ เย้ให้เพื่อนเอาของมาเถอะเหรอพี่รีตม เย้ เขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดไม่มีใครจะรัก มา แชทกูใส่สูตรละพูดไม่รู้ฟัง <laughs> เวอร์ไอ้เหี้ย ใจเย็นน้อง พี่ ไปใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยแน็กมึงเก่าอะกูจังวะน้องไอ้เหี้ยกูกำลังจะรีน้องกูไม่อยากรีไง น่าจะเพราะวัยรุ่นตีกัน ไอ้เหี้ยวัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกันมันก็เลยหน่วงเป็นธรรมดาไง แต่วัยรุ่นจะตีกันหรือไม่ตีกันก็อย่าลืมวันเอ็กเบ็ดไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจโค้ดโกลีเอ็กนะน้องชายพี่ขอแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ขออะไรเยอะหรอก ขอให้มีคนเข้าไปแบบสมัครทิ้งไว้ก็ได้ไม่เล่นก็ได้ไงแบบว่าเผื่อใครแบบอยากได้ทีเด็ดแบบว่าเติมสัก1,000เข้าไปขอทีเด็ดกับพี่ได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยบาคาลงบาคาร่าอะไรพี่ให้ไม่ได้นะแต่แบบ ก็ได้อยู่แบบว่าถ้าแบบเป็นบอลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่แปะทีเด็ดไปให้ว่าไงทุกวัน แชทบอกให้รีตมอพูดอยู่นั่นเอ้าน้องไอ้เหี้ยกูก็รีแล้วนี่ไง รีแล้วสมัครครับสมัครแล้วครับสโบเบตกูวันเอ็กเบตครับน้อง ไอ้แน็กพี่ขอโทษได้ไหมล่ะเองจะด่าพี่ทำไมล่ะน้อง เพิ่งเห็นโกลีใต้คอมเมนต์เดี๋ยวสอบไวริสไปแทงซะโอ้โหไอ้เหี้ย มึงนักเลงมาจากไหนนี่น้อง โกลีใต้คอมเมนต์ครับ แต่ที่แล้วไอ้คนนั้นจะสมัครรหัสมาพิมพ์อีกไหมไม่รู้ว่ะน้องที่เด็ดบ้านผลบอลอยู่แล้วครับน้องเฟส เองก็รู้อยู่ไอ้เหี้ย พี่มองเห็นพี่มองหาคนก่อน แล้วกูอยากเห็นคนสักคนกูอยากเห็นคนว่ะไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เห็นใครนะจบเลยนะ ถ้ารถเข้ารถกูวินวอล์กกูไปจกแคป ชิลเลยดิว่าไง ขึ้นรถปุ๊บหายไปเลยไอ้เหี้ย จะไปคิดแค่ไม่ได้ปากนะไม่ได้เวียนไม่ได้ไม่ได้ปากนะซอง ชิลดิเว้ยชิลเลยเหรอไอ้เหี้ย ใบอะชิลเอ้า น้องจ้าจัสตินไม่ใช่หรือเปล่าใบเหลืองดีรออะไร ใช่เหรอเหลืองเลยเหรอ เวอร์เวอร์รถไต่ถังเป็นไงโกลีไต่ขอบโกลีบินเหิน โกลีบินสูงอย่าคิดจะหยุดโก เหินสวยปุ๊บลงจอดนิ่มปุ๊บแล้วดิฟ เป็นไง ไอ้เหี้ยโอ้โหชัดมาก มึงชัดปะ ชัดปะคนดู ไม่ชัดไหม ว่ารถกูบัก ดูนะคนดูนะ ดูนะหนึ่งเอ้ยอ่ะ ไอ้กี้เพื่อนหนึ่งสองสาม ตึม เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วคนดู มันเป็นเหี้ยอะไรวะกูงงว่ะน้อง
อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน